อือหือ แม่งเปิดไอ้สัตว์ว้าว และนี่ก็คือเกม Unknown Tape Record แต่เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ซึ่งเนื้อหาภายในเกมเนี่ยจะเกี่ยวกับเทปปริศนาที่ถูกบันทึกไว้หลังจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก ซึ่งเราก็จะได้เล่นเป็นคนในเทปนะครับ หลังจากที่เราตื่นขึ้นมา เรากลับพบว่าเราอยู่หน้าทางเข้าของศูนย์วิจัยอะไรบางอย่าง และพอเราเดินเข้าไปเรื่อยๆ เราก็กลับพบว่าศูนย์วิจัยนี้นั้นเต็มไปด้วยไดโนเสาร์มากมาย แล้วยิ่งเราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เรากลับเจอเทปและโน้ตต่างๆ ที่ได้บ่งชี้ว่าไดโนเสาร์ที่เราเห็นทั้งหมดในศูนย์วิจัยนี้นั้น ก็ถูกพัฒนาในศูนย์วิจัยเองนี่แหละครับ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เรากลับพบกับบุคคลปริศนาที่จะคอยช่วยเหลือเราในการผ่านที่ต่างๆ แล้วความจริงของศูนย์วิจัยนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมทุกคนถึงตายหมด แล้วทำไมไดโนเสาร์ถึงออกมาเพ่นพ่านในศูนย์วิจัยนี้กันแน่ แล้วคนที่ช่วยเหลือเราคือใคร แล้วตัวละครเอกเราจะโดนไดโนเสาร์จับทำต้มเล้งหรือไม่ เราก็ไปดูเกม Unknown Tape Record ในเวอร์ชัน demo กันเลยนะครับ ซึ่งมันมีเวอร์ชันตัวเกมเต็มอยู่นะครับ อยู่ใน Steam ราคา 200 กว่าบาท ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเวอร์ชันตัวเกมเต็มเนี่ย ก็ขอสัก 5 ไลค์แล้วกันนะครับ เอาล่ะ เราไปดูgameplay ของ demo กันเลยดีกว่านะครับผม เผื่อว่าทุกคนจะชอบเกมนี้แล้วก็กดไลค์กันนะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง โดดโดดเฮ้ย มีตัวอะไรมา ผมขอหลบก่อน ปิดไฟด้วย What the fucking night ถูกถูกถูกไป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  เปิดสิ มึงปิดด้วย มึงปิดด้วย มึงเปิดทำพองอะไรละ อือหือ แม่งเปิดไอ้สัตว์ ว้าว ถูก โอเค นี่คือ กูต้องเดินไปต่อ โอ้โห มึง เต็มลูกกระตา โอ้โห เดินเข้ามาอีก ไม่รู้